ใครที่กำลังมองหาหูฟัง In-Ear Gaming นะครับผมก็ต้องตัวนี้เลยนะครับผม Truthear X Clinical Zero ที่ผมใส่อยู่นี่เลยนะครับ เสียงชัดเบสแน่น ผม search เจ็บอยู่บ้านใหญ่นี่ผมได้ยินตั้งแต่บ้านฟ้าครับผม แล้วก็ตัดเสียงรบกวนดีด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับจุกหูฟังนะครับ เลือกเปลี่ยนได้หลายขนาดนะครับ ตามไซส์รูหูของเราเลยนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับที่มุมซ้ายล่าง เข้าไปจัดกันได้เลยครับผม จะมาเว้นเวออะไรนะกันเยอะอะฮะ ไม่รู้ ก็มันก็คือจบแล้วมันก็คือจบแค่นั้นแหละน้องยัว จบแล้วก็คือจบเข้าใจ มึงเลือกรอบบนได้แบบว่า เด็ก เพื่อน วันนี้มีคน โหยเฮียมึงกล้าวิ่งออกมาขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ไม่โดนได้อย่างไร เอา สูตรไหนของมึงวะเชียวเดียว เราแค่ โอ้ย น้องกันอยู่อ่ะ น้องอยู่ก็หาแฟนใหม่สิโอ้มันยากอะไรวะ เรานี่ไปทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเอ้ยทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะ นกบินนะครับโอเค คือมึงเลือกจะวนตรงนี้อ่ะเหรอ สูตรไหนวะเนี่ยพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย มันหาง่ายมากมั้งมีแต่คนน่ารำคาญ ไม่ใช่แหละมันก็แค่มันก็มีอยู่สองอย่างอ่ะก็คือมันจะรวยไม่พอกับดีไม่พอเอ้ยรวยไม่พอกับหล่อไม่พอ ใช่ป่ะมันอยู่อ่ะ มึงเล่นอะไรกันนี่ หาผัวใหม่เอาแบบขี้เหร่กว่ามันมันจะได้เจ็บใจ กูว่ามันอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องเท่าไหร่นะอันนั้น <laughs> มันอาจจะไม่ได้เจ็บใจอาจจะสมเพชนะ คือเมื่อวานยังตั้งชื่อหนูอีกอยู่เลย คือน้องก็จะต้องการอะไรตอนเนี้ยน้องก็จะต้องการอะไร คือน้องก็จะต้องการอะไรต้องการแบบว่าโอ้ย น้องจะต้องการกลับมารักฉันทีอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง
그래, 이거야.
ไม่ ก็ไม่เห็นจะต้องอะไรเลย นี่ ปวดหัวว่ะเอางั้นดีกว่า พี่ปวดหัวว่ะ เชี่ยมปั่นเร็วอยู่วะเนี่ย3เครื่องติด เอากูตก โอ้โหถ้ากูไม่ตกนะมันตายแน่มันอ่อนเนี้ยแหละ เอาไม่ใช่เอาแล้วมึงใครเนี่ยเอาเฮ้ย โอ้โหมึงกูหลอกไฟแต่ว่ามึงโดดจริง เดี๋ยวพี่จะมีแฟนของใช้ชีวิตให้เข้าเลข3ก่อน อ้าวไอ้เหี้ยคนเราก็คิดไม่เหมือนกัน
พีเบนซ์
แฟนเก่าก็เหมือนของเก่าอะไรที่เราไม่เอาเขาเรียกว่าขยะ คิดไว้ให้ฝากตัวขอเอลิออตสเปนเซอร์หรือเดอะเซโนบิก
อีเลียดเอเลียดสเปนเซอร์คือตัวอะไรวะ น้องอยู่คาดหวังให้เขาจะต้องโสดไปตลอดชีวิตไง ฮะ ก็ไม่อ้าวก็เขาก็มีแฟนก็ถูกต้องแล้วไง ป่ะพอเราเล่นแบบใจดีครับ ก็แอบ เอา ปล่อยมือเดี๋ยวนี้เครื่องนั้นอะปล่อยเดี๋ยวนี้บอกให้ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยเดี๋ยวนี้ แข่งนะตี 4อ่ะ มันดิว่า ไอ้พวกญี่ปุ่น ไอ้พวกญี่ปุ่น บอกแล้วว่าให้ปล่อยเดี๋ยวนี้ ไม่ปล่อยอ่ะไม่ปล่อยอ่ะไม่ปล่อยอ่ะ หมู่บ้านโคโนฮะแห่งหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าการแค้นไม่ได้ช่วยอะไรพอเราทำเขาเขาก็ทำเราไม่จบไม่สิ้น สักทีห่วงโซ่แห่งความแค้นอย่าให้เขาเจ็บปวด เราก็จะเจ็บปวดถูกจริง ถูก ถูก การแก้แค้นที่ดีที่สุด เคยดู Gladiator 2 ปะการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการที่เราไม่ทำเหมือนเขาอะ มันพูดว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ The best revenge is to become unlike the one who did the injury แปลเข้าใจไหม กล่าวโดยมาคือนัทหวานชื่อมันถูกปะวะ